อืมอืม พุ่นคึกแล้วคึกแล้วเอ้าคึกคึกหัก <laughs> หักใหม่อีกซะเนาะ เอาหักใหม่คุณตาแต่แท้ล่ะ <laughs> ได้แล้วหักได้แล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีมิ่งสวัสดีแม่แม่ก่อนเร็ว สวัสดีครับแม่แม่ครับปุ่นน่ะผมคึกครับผมคึกคุณน่ะ ปากเมากินดินเต็มปากเลยคุณแม่ค่ะ ลูกชายเจ้ากินดินเว้าจังไดก็บ่ฟัง พุ่น หืมหืม พุ่นคึกแล้วคึกแล้วเอ้าคึกคึกหัก <laughs> หักใหม่อีกซะเนาะ โอ้ยอีพ่อตาปลูกไว้เด้ มิ่ง เออ จะหักเฮ็ดหยังล่ะลูก ต้องหักดอก โอ้ยคือคักอีแม่เอ้ยเพิ่นน่ะ ว้าว <laughs> เอาให้หักเบิ้งเอาหักเบิ้ง หักเบิ้งครับหักเบิ้ง อืม คึกครับคึกพุ่นน่ะเอาหักแท้ หักแท้ หักแท้ครับหักแท้ ว่าน่ะพุ่นน่ะขาหลังใส่ <laughs> ขาหลังใส่ใหม่พุ่นปุ๊บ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 เออ เอาครับผมเอาเอาเออ อืมอืม ขาหลังครับขาหลัง ขาหลังครับเออโอ้โห โอ้โห โอ้ยคือเก่งแท้ คึกแล้วอีพ่ออีแม่เอ้ย <laughs> โอ้ยเอ้ย ใจดีๆไปเอาโหลดเด้อพ่อแม่เอ้ยลูกชายเจ้าเพิ่นคึกแฮง อืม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  อืม อืม เอ้ยเพิ่นน่ะเอา เอา เอาเอาเอาฮ่าฮ่าเออ เอาหักไม้คุณตาแต่แท้ล่ะ คุณตาเพิ่นมัดไว้มื้อเช้านี่เอง อย่าหักลูกอย่าหัก มิ่ง เอ้ย ปากกินดิน กินดินคักกินดินแหน่บอกว่าอย่ากินคักหลาย <laughs> อาปากเบิ่งปากเมาเมานั่น อืม เอาเอาเอาโอ้ย เนาะ สิดีดใส่คนแล้วนี่ อืม เอา เอา
ใส่ทูพีแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยเด้อทางไลน์ไม่เย็นหน่อย
อืม
เข้าใจไหมไปว่ายน้ำน่ะ
เอา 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 เอาอะอะอะ <laughs> หักแล้วครับ หักแล้วครับ <laughs> ได้แล้วหักได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย มันจะทางปากเลยมาห้องให้มาดอน
ดูเดี๋ยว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 
ทางตาทางปากได้มิ่ง <laughs> โอ้ คือคักคือแน่แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ปล่อยปล่อย มิ่งปล่อยลูก มิ่งปล่อย เออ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 เอา เอา มิ่งเออ เออเอาออกแล้ว
เริ่มเริ่มครับเริ่มดื้อแล้วเริ่มดื้อแล้ว โอ้ย
มาแม่โดมาเอาออกแม่โด มาไม่ออกแม่โด หุ่น
โอ้ตด
ตด <laughs>
อย่าวิ่งอย่าเอ้ย
ตดไป ฮะ ตดมาตรงเมื่อกี้น่ะ
แม่เราตด
แม่เขา
แม่ครับ
เฮ้ย มันเหลียลูกมันเหลียไม่เอา
ที่ทางปาก
เดี๋ยววันนั้นต้มยำกุ้งบดเขาอุ้มจ่าหน่อยแม่ลองเห็น
เอาว่า
ทำคนปั๊มแม่
พุ่นอะ แท่งต้นไม้เราบัดนี้ โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ย คือเก่งแท้เนาะหืม อย่าเก่งปานนั้น อ่า อ่ะปุ๊บปุ๊บ
เรื่องไป
ระวังหลังนะ
ไป เนี่ยเลย
แม่ อย่าเก่งหลายลูก อย่าเก่งหลาย
ไม่ต้องก้มมันมา
อย่า อย่า อย่าครับอย่า พุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว
มามาหาหนึ่งเกมห้อง
ไปแล้ว ไปแล้วเออเออ เออ โอ้ <laughs> สิส้นหอดสิบล้อพ่อใหญ่พริกเนาะ
มาค่ะมากราบเรียนเชิญนะคะ มาร่วมให้ผลไม้แม่หางดีเพิ่มน้ำนมกับอ่าทีมงานได้นะคะป้าเปิ้ลพี่บุญครอง แม่หางดีน้องมิ่งนะคะ หรือว่าอยากจะให้เราเป็นสะพานบุญอ่าไปส่งให้กับน้องๆทางเพศไหนได้เลยนะคะ
<chuckles>
ยินดีนะคะแม่แม่ค่ะ ยาวแล้ว
อืม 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 ผมหาหมู่ครับผม <chuckles> หาหมู่ครับ หาเพื่อนครับ อืม พู้นน่ะ ดื้อใส่ เริ่มดื้อเลยครับ <chuckles> ยังบ่ทันแน่ใจติครับผม ผมจะออกให้ดูครับแม่ๆครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่ผมครับผมจะออกให้ดูครับผม อืม ฮะ ฮะ เอาอีกแล้ว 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 เดี๋ยวมาหาหักใหม่อีกแล้ว เบิ่งอีพ่อใหญ่พิษสิตีคนเด้อ อืม อืม มาแล้วครับ มาแล้ว คึกมาแล้ว คึกมาแล้วครับ นั่น มาจับใหม่อีกแล้ว สิหักใหม่อีกแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ หือ ลีลาท่าทางของเจ้านี่สุดยอด ความดื้อความซนอยู่ในเจ้าหมดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องใหม่ครับผมสวัสดีครับ
อืม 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 อืม
เมียนอยู่มันถึงนี่เนาะ
คิดถึงมิ่งจัง
ก็ขอขอบคุณในแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะแม่ๆค่ะ
แล้ว
รอชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เด้อ รอชมคลิปใหม่ของผมบ้างนะครับ แม่ๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ